ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับสูตรหวยลาวนะคะ ขออภัยนะคะแอดหายไปเลยนะคะเนาะไม่ได้ทำงวดที่ผ่านมาเนาะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะเนาะ มาคำนวณกันในชุดใหม่กันเลยนะคะ ในวันที่20กันเนาะ ขอขยับตัวนิดนึงนะคะ ในวันที่20พฤหัสเนาะ กับหวยลาวชุดใหม่นะคะเนาะ เรามาตามกันในชุดนี้กันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดแรกเลยเนาะ53นะคะ58นะคะ59นะคะ54นะคะ55นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ38นะคะ39นะคะ34นะคะ โซนต่อมานะคะ89นะคะ84นะคะ และ94นะคะ80นะคะ60นะคะ71นะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ2 4 6 8 10 12 14ชุดนะคะวันนี้เนาะ นะคะวันนี้เราสูตรพิเศษมีทั้งหมด14ชุดเนาะ แอดจะเลือกนะคะวันนี้เนาะ ยังไงมาแน่ๆนะคะติด5นะคะ เด่น5รอง6นะคะ และ7นะคะเนาะ จะมี5 6 7นะคะเนาะ แอดขอเลือกนะคะที่ ติดสาย5กันเนาะ ขอเด่นที่ชุด5เลยนะคะ เด่น5นะคะลอง7นะคะ ติดนะคะในชุดนี้ขอเลือกโซน5จะมีอยู่ที่53 54 55นะคะ60 71นะคะเนาะอ่ะโซนที่ติด7จะมีแค่ตัวเดียวก็คือ71นะคะ60นะคะ54นะคะ ตัวเดิมเนาะ ติดกันไปนะคะ55นะคะ และ53นะคะเนาะ นี่จะเป็นในโซนเลขนะคะ1 2 3 4 5ชุดนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดขอดู คำนวณนิดนึงนะคะ อ่ะมาแน่ๆนะคะชุดนี้ แอดคิดว่าติดนี่แน่นะคะนี่ นะคะ06กับ53นะคะเนาะ แอดคิดว่าน่าจะมาเต็มๆนะคะเนาะ อ่ะ มีแนวโน้มไปได้นะคะมีแนวโน้มเป็นไปได้นะคะว่าจะมาเต็มๆท่านใดชอบตัวเดิม ติดตัวเดิมไว้นะ เนาะติดกันได้นะคะ อ่ะ ท่านใดชอบติดกันไว้นะคะก็คือ70เนาะ ถ้าชอบนะคะอ่ะ ถ้าชอบติดกันไว้นะคะ70ถ้าไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านไปเลยนะคะเนาะอ่ะวันนี้ลา จะไปดูสูตรต่อในลาวที่1กันนะคะ มาดูสูตรนี้กันเนาะ อ่ะแอดข้ามไปเลยนะคะเพราะแอดไม่ได้ คำนวณสูตรที่ผ่านมานะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ลาวสูตร1เนาะ จะมาโซน9เลยนะคะ99นะคะ90นะคะ94นะคะ และ อ่ะไม่ใช่เนาะขออภัยนะคะเดี๋ยว ขออภัยนะคะ อ่ะขอแก้ไขนิดนึงนะคะ97นะคะ98นะคะ99นะคะและ90นะคะ โซนต่อมานะคะ07นะคะ00นะคะ08นะคะและ09นะคะ โซน1นะคะ17นะคะ10นะคะ18นะคะและ19นะคะเนาะ โซนนี้นะคะเนาะ อ่ะเลขนะคะ ที่จะมานะคะจะมีอยู่ที่7 8 9นะคะเนาะ แอดเลือกในโซนนี้นะคะที่ติด7ติด8และติด9โซนนี้เลยนะคะ7กับ8อ่ะ7กับ9นะคะ แอดให้ลองที่9เนาะ มาขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะ เพิ่มกันอยู่ที่55นะคะ53นะคะ46นะคะ44นะคะเนาะ เพิ่มไปตามโซนนี้เนาะเด่น7นะคะจะมีอยู่ที่97 07 17นะคะส่วนโซน9นะคะจะมีอยู่ที่09 99นะคะ และ98เนาะ แอดไม่ได้คิดจะเลือกนิดนึงนะคะเนาะแอดขอเลือกในโซนนี้นะคะ55นะคะ อ่ะ53นะคะ53 55นะคะ โซนนี้ขอติดเบอร์นิดนึงเนาะ อ่ะ เลือกกันตามนี้เลยนะคะเนาะ07 17 55และ53นะคะ อ่ะ ชอบเลยนะ ติดไปเลย08ตัวหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ นะคะ ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งอ่ะนี่จะเป็นในสูตรแนวทางนะคะของเราที่1และ ลาวพิเศษอ่ะแอดลืมไป1ตัวนะคะขอ1180ด้วยนะคะ อ่ะเนาะไม่ว่ากันนะคะเนาะ อ่ะ07 08นะคะ70 80ติด70กันไว้เนาะ น่าจะมีสิทธิ์มานะคะเนาะเพื่อนๆเนาะอ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจกันนะคะ แนวทางวันนี้แอด ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปชมสูตร2และ3กันต่อนะคะกับลาวนะคะเนาะอ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ